วันนี้นะครับจะมาอัปเดตในส่วนของตัวฟิล์มนะครับ หรือวัสดุของ DFT นะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ ก็คือเป็นฟิล์มนะครับ glitter หรือฟิล์มแบบกากเพชรนั่นเองนะครับ จะเป็นเหมือนในรูปนี้นะครับ อ่าเรามาแนะนำให้ดูว่านะครับทางประเทศผู้ผลิตนะครับได้อัปเดตนะครับ ก็คือผลิตสินค้าใหม่ออกมานั่นเองนะครับ ก็เอามาอัปเดตให้ลูกค้านะครับ ได้รับทราบนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ผมให้โรงงานส่งมาให้ก่อนนะครับ แต่ว่าของที่สั่งยังไม่ถึงนะครับ ก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรกากเพชรนะครับ หรือจะเรียกอะไรดีล่ะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่อธิบายก็คือมันจะเหมือนกากเพชรนะครับ เป็นวิบวิบวับวับนะครับ เป็นเป็นเงาเงานะครับ แววแววที่ติดมากับตัวฟิล์มเลยนะครับ เวลาเราทำงานมันก็จะมีไอตัวกากเพชรนะครับ ติดไปที่งานด้วยนะครับทำให้เกิดงานพิมพ์ที่แปลกใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับทำให้เราสร้างงานได้แปลกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับการทำงานของเราก็จะกว้างขึ้นมานั่นเองนะครับผมขอคลิปมาจากตัวนะครับโรงงานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นกากๆแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นวิบวิบเป็นเงาๆนะครับ ผมไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีนะครับ ก็คือเป็นกากเพชรก็แล้วกันนะครับ เป็นเหมือนฮาโลแกรมแวบๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเมื่อเราพิมพ์ไปปุ๊บเมื่อเราไปรีดบนเสื้อนะครับ ก็จะติดเป็นเงาๆนะครับประมาณนี้เนี่ยผมให้โรงงานนะครับ ส่งตัวคลิปมาด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เมื่อเราลอกมานะครับ ก็คือจะเป็นเงาๆติดไปที่ตัวงานของเรานะครับ แต่ส่วนอื่นๆก็จะไม่ติดไปนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะก็จะเห็นว่าจะเป็นเงาๆระยิบระยับนะครับ ก็คือตัวตัวกากเพชรที่อยู่บนฟิล์มนะครับ ก็จะติดไปที่งานของเราด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเป็นสินค้าใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะแพงกว่าฟิล์มปกตินะครับ นิดหน่อยนะครับเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ทำงานนะครับ DFT นะครับ หลายๆท่านก็จะได้ทำงานแบบที่แปลกใหม่ขึ้นมานะครับก็นะครับก็ลอกมาเป็นแบบนี้นะครับก็คลิปที่โรงงานส่งมาก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่คร่าวๆก็คือตัวฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นแบบมีโรยกากเพชรมานะครับทำให้งานเราเป็นระยิบระยับนั่นเองนะครับ เหมือนเหมือนเฟกปริ้นที่เป็นเฟกกากเพชรอะไรประมาณนั้นนะครับ ออกอารมณ์อารมณ์คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเผื่อบางคลิปมันจะมีจุดที่เห็นได้ชัดนะครับเนี่ยครับมันจะมีเงาเงาอยู่บนนี้นะครับ นะครับก็คือเป็นสินค้าใหม่นะครับ ก็คือเป็นฟิล์มกากเพชรนะครับ ฟิล์ม DFT DTF นะครับ นะตอนนี้เรามาอัปเดตกันให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวสินค้ามาแล้วยังไงเราจะมาถ่ายวิธีทำนะครับ แล้วก็จะเห็นภาพนะครับได้มากกว่าเดิมนะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะครับ ไลน์ at fixink นะครับ เดี๋ยว สินค้าเข้ามาแล้วเราจะมาอัปเดตถ่ายทำให้ดูเห็นชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ